กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็จะมา เขาเรียกอะไรล่ะมารีวิวนะครับสินค้าบวกกับขอบคุณคุณลูกค้านะครับที่สั่งสินค้ากับทางเพจของเรานะครับคือก่อนส่งเนี่ยผมจะเช็คสินค้าทุกครั้งนะฮะแล้วก็ อาจจะตรวจสอบดูเรื่องของ เขาเรียกอะไรสเปคภายในเครื่องนะครับดูอุปกรณ์ว่าได้ครบไหมแล้วก็เช็คตัวเครื่องนะครับก่อนส่งสินค้านะครับขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับสั่งถึง2เครื่องกันเลยทีเดียวนะครับกับตัว Nubia V70 Max นะครับตัวนี้นะครับเป็นมือถือที่ ดีมากๆและผมรีวิวตลอดในเรทราคา 3,000 ต้นๆเท่านั้นนะครับ ซึ่งตัวนี้เขาจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 6.9 นิ้วนะครับเป็นแบบ HD บวกนะครับ 1640 x 720 มีค่าอัตรา refresh rate หน้าจอเนี่ยสูงถึง 120 เฮิรตซ์เลยซึ่งให้ค่าทัชสกรีนที่ค่อนข้างลื่นไหลนะครับและที่สำคัญมันมีความแข็งแรงทนทานซึ่งรองรับจากการตกจากที่สูงได้ถึง 1.5 เมตรกันเลยทีเดียวนะครับตัวสีเนี่ยจะมีอยู่2สีก็คือจะเป็นสีเทาๆแล้วก็สีเขียวๆมิ้นท์นะครับซึ่งสีค่อนข้างสวยนะครับ เรื่องของชิปเซ็ตของเขาเนี่ยมันจะเป็น Unisoc T7200 Octa Core 1.6 GHz นะครับ RAM นะครับมันจะเป็น RAM 6 ซึ่งขยาย RAM ได้อีก 6 ก็จะกับ RAM 12 นะครับบวกกับ ROM นะครับ128 GB นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้ใช้ได้2ซิมและรองรับ Memory Card ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครความจำไม่พอคุณซื้อเมมมาใส่เพิ่มได้คือมันดีตรงนี้นะครับมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการเป็น MyOS นะครับบน Android 15 นะ Android 15 นะ งบประมาณ 3,000 บาทได้ Android 15 นะฮะโอ้โหสุดยอดครับ และที่สำคัญเนี่ยกล้องหลังเขาให้เป็นกล้องแบบ AI Camera นะ50 ล้านพิกเซลซึ่งค่อนข้างใช้ได้นะครับผมลองถ่ายรูปแล้วค่อนข้างสวยนะครับเป็น AI Camera นะ แล้วก็จะมีระบบ Auto Focus ให้เลนส์ Depth เนี่ยให้มาอยู่ที่2ล้านพิกเซลนะครับส่วนกล้องหน้าให้มาอยู่ที่8ล้านพิกเซลนะครับซึ่งการใช้ฟีเจอร์กล้องเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของ AI Super Night คือการถ่ายรูปแบบกลางคืนด้วยระบบ AI นะครับ มี Magic Photo ด้วยนะครับนะมี Lightning Flash ให้นะครับเป็น Snapshot ให้นะครับนะเป็นระบบ AI ซึ่งค่อนข้างดีพอสมควรแบตเตอรี่เนี่ยให้มาสูงถึง 6,000 มิลลิแอมป์เลยคุณใช้งานได้ทั้งวันนะฮะรองรับชาร์จเร็ว 22.5 วัตต์นะครับ ตัวนี้ อายุการใช้งานของแบตเตอรี่เนี่ยเขารองรับใช้งานถึง4ปีเลยนะ คือมันจะไม่เสื่อมจะไม่อะไรเนี่ยในระยะเวลา4ปีเนี่ยคุณใช้ไปเถอะครับยังไงก็คุ้มนะครับเพราะว่ามีระบบ AI Power Saving ในการประหยัดพลังงานให้นะครับต้องบอกก่อนว่าก่อนที่ผมจะมารีวิวก่อนที่ผมจะนำมาเป็นตัวแทนการขายของตัวนี้ผมซื้อมาให้แม่ของผมนี่แหละใช้เองแล้วนะครับซึ่งเห็นว่าโอเคมันดีมันใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยนะครับนะสามารถใช้เล่น Facebook TikTok YouTube เอาง่ายๆใช้สื่อโซเชียลเนี่ยได้เต็มอัตราเลยนะครับและที่สำคัญ ตัวเนี้ยเรื่องของกล้องก็ค่อนข้างดีนะครับนะการเล่นเกมใช้ได้นะครับคุณจะซื้อไปให้ลูกคุณเล่นหรือใช้งานทั่วไปก็ใช้งานได้ครับเกมค่อนข้างลื่นไหล PUBG ROV แล้วก็ Call of Duty ใน โหมดเขาเรียกอะไรอะปรับค่ากลางๆเนี่ยสามารถเล่นเกมได้ดีเครื่องไม่แหลกนะครับเครื่องไม่แหลกนะครับแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้รองรับการใช้แอปธนาคารด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วงครับโอ้โฮราคาถูกจังว่าโทรศัพท์อะไรมันจะใช้งานได้ไหมได้ครับใช้แอปธนาคารได้ทุกแอปธนาคารเลยไม่ว่าจะเป็นถุงเงินไม่ว่าจะเป็นเป๋าตังคุณใช้งานได้เรื่องของสื่อโซเชียลต่างๆ Facebook อะไรต่างๆที่ผมอธิบายไปข้างต้นก็ใช้งานได้ทุกแอปนะครับ TikTok ใช้งานได้ดีนะครับลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยนะครับใครที่มีงบน้อยๆแต่อยากให้คุณพ่อคุณแม่ได้มีโทรศัพท์เอาไว้ใช้โทรติดต่อ เปิดกล้องคุยกันเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์ครับถ้าไม่มีงบหลักสูงๆนะตัวนี้ตอบโจทย์ครับ Nubia V70 Max เป็นของดีที่คุณจะต้องลองซื้อสักเครื่องหนึ่งนะครับนะไม่ว่าจะให้ลูกเรียนหนังสือไม่ว่าจะใช้ให้พ่อแม่ใช้ลองดูครับดีจริงๆใครที่สนใจทักมาสอบถามได้ที่เพจนักช้อปออนไลน์ได้นะครับเพราะว่าจะเป็นเพื่อการสนับสนุนช่องของเราให้ดำเนินต่อไปนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับสวัสดีครับ